สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆนะครับในการสาธิตการโปรแกรมกุญแจเพิ่มในรถพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นรถ Jeep Compass นะครับ ตัวนี้เป็นรถประมาณปีสัก สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็น Smart Key นะครับ ตัวนี้เป็นตระกูลรถที่โปรแกรมมีลักษณะพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันถึงวิธีการที่แตกต่างจากเดิมนะครับ เราจะโปรแกรมด้วยเครื่อง Autel นะครับ ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด โดยผลเลิศนะครับ ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้เรามีดอกที่ใช้ได้ อันนี้ดอกที่ใช้ไม่ได้ ที่กำลังจะอยากจะโปรแกรมเพิ่มนะครับ โอเค เราต่อ อที่พิเศษอย่างหนึ่งคือว่าเวลาเราจะโปรแกรมรถตระกูลนี้เราต้อง ต่อสายเขาเรียกว่าสาย FCA สิบสองบวกแปด Cable นะครับ เข้าไปแทนที่จะต่อจาก โอ บี ดี โดยตรง นะครับ มันมีเหตุผลอยู่เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับ สังเกตนะครับ เราจะต่อสาย เนื่องจากในรถตระกูลของตระกูล FCA ไม่ว่าจะ Jeep Fiat ปี สองพันสิบแปด ขึ้นมา Maserati นะครับ มันจะมีเขาจะเพิ่มกล่องเรียกว่ากล่อง Gateway Security ขึ้นมาตัวหนึ่ง ทำให้เวลาเราต่อผ่านพอร์ต โอ บี ดี เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะโปรแกรมกุญแจได้หรือสื่อสารกับรถไม่ได้เลยนะครับ มันต้องใช้สาย FCA อ่า สิบสองบวกบวกหก ก็คือว่ามันเหมือนจะบายพาสไอ้กล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมองยากนิดนึง เราต้องไปถอดปลั๊กมาต่อสายตัวนี้ จะเป็นสายคู่กันนะครับ เป็นสายคู่กัน นะครับ เพื่อจะบายพาสไอ้กล่อง Gateway Security นี้ถึงจะโปรแกรมได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะพิเศษสักนิดนึงนะครับ ก็สายตัวนี้ก็สามารถจะซื้อจากที่บริษัทได้ โอ บี เอส ซี หนึ่ง นะครับ เพื่อทำรถพวกนี้โดยโดยเฉพาะเลยนะครับ โอเค มาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกหลังจากที่เราพ่วงสายนะครับ แล้วเราก็ต่อ เป็นสายพ่วงนะครับ จะเป็นสายพ่วง ต่อต่อเข้ากับพอร์ต โอ บี ดี แล้ว โดยผ่านโดยมีการบายพาสไอ้กล่อง gateway ไปแล้วนะครับ แล้วก็ on สวิตช์รถยนต์นะครับ แล้วก็ ดับเครื่องสักนิดหนึ่ง on สวิตช์รถยนต์ on ให้หน้าปัดขึ้นนะครับ on ให้หน้าปัดขึ้น โอเค ทีนี้เราก็ เปิดโปรแกรม ก็ไปที่ Immo นะครับ Accept นะครับ กดเลือก Jeep แล้วก็เลือกเป็น automatic เลยนะครับ เราต้อง on switch ได้นะครับ เครื่องบอกว่าคุณมีกุญแจที่ใช้ได้ไหม เรามีกุญแจที่ใช้ได้อยู่หนึ่งดอกนะเราก็เลย turn on ได้นะครับ เพื่อ on เพื่อเราจะให้ automatic ให้มัน read ไอตัว VIN number เพื่อจะหารุ่นให้เราเลยนะครับ จะได้เลือกรุ่นได้ง่าย ถ้าเราไม่ทราบก็ไปเลือกรุ่น Compass ก็ได้ครับ สังเกตมาพอมัน automatic มันจะแจ้งเลยครับ โมเดลรถอันนี้เป็นตระกูลของ Chrysler สิบสองบวกแปดนะครับ ซึ่งมันต้องใช้ตัวสายเฉพาะในการที่จะต่อนะครับ เพราะว่ามันต้อง bypass ไอ้กล่อง Gateway Security ที่มันป้องกันบล็อกไม่ให้เราสื่อสารกับกล่องนะครับ ก็เขาจะโชว์รูปให้ดูนะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าจะอยู่ใต้พวงมาลัยนะครับ ก็นี่ก็อยู่ใต้พวงมาลัย แต่จะจะหายากนิดนึงนะครับ ก็สอดขึ้นมาอยู่หลังเลื่อนไม้เนี่ยครับนะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าอยากจะดูว่ามันเป็นยังไงก็ลอง play วิดีโอได้ คือเครื่อง Autel ก็มีดีอย่างก็มี play วิดีโอให้ดูด้วยนะครับ ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สะดวกนะครับ แต่กล่องในในวิดีโอกับรถจริงนี่จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งคนละที่กัน เพราะรถคันนี้รู้สึกจะเป็นปี สองพันสิบเก้า หรือ ยี่สิบ จะเก่ากว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับ ต่อแบบนี้ โอเค ทีนี้เขาถามว่าตอนนี้เราได้ต่อสายสิบ Chrysler สิบสองบวกแปดหรือเปล่า เราได้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด yes ไว้ตัวนี้เป็นระบบ Smart Key นะครับ เครื่องก็บอกตัวนี้เป็นระบบ Compass ตัวนี้เป็นมันแจ้งมาเลยนะครับ ว่าเป็น Compass ที่ Make in India นะครับ ตอนนี้ก็เป็น สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นโมเดล สองพันยี่สิบ แต่รถนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ เครื่องบอกให้ turn off แล้วก็ turn ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ turn off switch off ตรงนี้นะครับ ดับเครื่องไป แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินเพื่อกระตุ้นรถไม่ให้หลับนะครับ เราเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับ เปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็กดโอเค เราก็ไปที่ตัว Control Unit เลยแล้วกันนะครับ คือจากที่เราลองแล้วเนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เราไม่สามารถจะอ่านได้จาก Immobilizer Password นะฮะ ขอโทษนะครับ เราต้อง list Immobilizer Password ก่อน เราค่อยมาโปรแกรมนะครับ แล้วก็ list Immobilizer Password การ list Immobilizer Password จะไปได้สอง สองตำแหน่งก็คือตรงกล่อง Immo กับตัวกล่อง อี ซี เอ็ม จากเคสเนี้ยเราลองตัวนี้แล้วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ Turn off แล้วก็ Hazard on ก็คือให้ Switch off แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน เราลองอ่านผ่านตรงกล่อง Immobilizer เนี่ยจะไม่ไม่ผ่านนะครับ เท่าที่ลองแล้วเนี่ยมันจะเหมือนว่าไม่ไม่ support ตัวนี้มันต้องมาอ่านตรงตัว อี ซี เอ็ม นี่นะครับ เครื่องบอกระหว่างที่ปฏิบัติการทำเนี่ย มันจะมีการให้เรา turn on turn off อยู่หลายครั้งนะครับ ให้คุณชัวร์ว่า Wi-Fi ของเราใช้งานได้ดีนะครับ ก็กดโอเคไป เครื่องก็บอกอ่ากำลังหา pin code อยู่นะครับ สังเกตนี่ศูนย์ทับเจ็ดอ่ามันต้องกด on off นะครับ เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้ให้ดูนะครับ กดกด on นะครับ แล้วก็กด off กดทีนึงมันก็ขึ้นมามันหนึ่งทับเจ็ดนะครับ สังเกตมันขึ้นหนึ่งทับเจ็ดนะครับ โอเค ผมกดต่อเป็น on off สังเกตมันขึ้นสองงั้นเดี๋ยวเราจะกดเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเรื่อยๆเลยนะครับ กด on off ขึ้นสาม กด on off อ่าสี่แล้วครับ สังเกตเรากดเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเค ครบเจ็ด เราได้ password มาแล้วนะครับ password ก็คือ ห้าห้าสามสี่ห้า โอเค เราได้ password แล้ว โอเค ก็มั่นใจว่าน่าจะโปรแกรมได้แล้วรถคันนี้นะครับ จากได้ password แล้วก็กด อี เอส ซี ออกนะครับ ก็มาที่ Immo Smart System ตัวนี้ เราจะมาโปรแกรมกุญแจเพิ่มกันนะครับ แล้วก็เตรียมกุญแจที่จะทำเพิ่ม กุญแจที่ทำเพิ่มคือคือตัวนี้คือตัวใหม่ที่จะทำเพิ่มนะครับ ก็ไปที่ Key Learning นะครับ เราลองเช็คกุญแจในระบบก่อนมีกี่ตัวนะครับ ก็เราในระบบก็จะมีสองตัว แล้วก็โอเคไป ก็ add key เลยนะครับ เครื่องบอกว่าให้เอากุญแจเนี่ย เวลาจะกดให้ไปกดตรง Center Lock ใกล้ๆกับเกียร์นะครับ กดแถวๆนี้ แล้วก็ให้ชัวร์ว่าเราได้ Switch off เรา Switch off ดับเครื่องก่อน อ่า ดับ ดับหน้าปัดออกนะครับ Switch off แล้วก็ให้ชัวร์ว่ามันไม่มี cell phone หรือโทรศัพท์อื่นใกล้เคียง แล้วก็ให้ประตูทุกบานปิดอยู่ กระบวนการนี้เพิ่มรีโมทเพิ่มขึ้นมาโดยไม่ลบกุญแจเก่า และให้ชัวร์ว่ากุญแจใหม่เนี่ยเป็น โอ อี เอ็ม Smart Key ที่เป็นชิป สี่ เอ เออลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นชิป สี่ เอ นะครับ แล้วก็เป็นคลื่น สี่สามสาม โอเค เราก็เตรียมดอกใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็กดโอเคไปครับ เครื่องบอกว่ากุญแจตัวใหม่เนี่ยต้องเป็น สี่ เอ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ในระบบมี สอง ดอก คุณต้องการจะทำเพิ่ม Learn Key ไหม เราก็ต้องการจะ Learn Key เพิ่มนะครับ แล้วก็โอเค กด Yes ไปเครื่องก็บอกว่า pin code ที่เราหาได้คือ ห้าห้าสามสี่ห้า อะไรนี้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดที่เราหาได้เมื่อสักครู่มัน memory อยู่แล้ว แล้วก็กดโอเค เครื่องก็ย้ำว่าเราคือ pin code คือ ห้าห้าสามสี่ห้า ถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับ กดโอเค เราเตรียมดอกเลยครับ เครื่องก็บอกให้เรากด Smart Key นี่ครับ กด Unlock นะครับ เรากดค้างไว้เลยครับ โอเค พยายามกดย้ำๆแล้วนะครับ น่าจะเข้าไปแล้ว อ่า เข้าไปแล้วครับ เพราะเดิมเป็น สอง ดอก ตอนนี้สามเป็นดอกที่ สาม learning success ต้องการจะทำเพิ่มอีกไหม เราทำเพิ่มตัวเดียวนะครับ แล้วก็กด no ไป ก็เรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบดูครับ เรากดไฟฉุกเฉิน อ่า อันนี้คือดอก ดอกใหม่ที่เราทำเพิ่ม อ่า โอเค เข้าไปแล้ว ลองทดสอบสตาร์ทดูครับ เหยียบเบรก โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้เป็นจบกระบวนการของรถตระกูล เอฟ ซี เอ นะครับ ที่ใช้ใน Fiat นะครับ Chrysler นะครับ Jeep นะครับ Maserati นะครับ ในปีประมาณสักสองพันสิบแปด ขึ้นไปนะครับ ก็จะทำคล้ายๆอย่างนี้ โดยต้องใช้สาย ย้ำนะครับ ก็คงต้องใช้สาย เขาเรียกว่าสาย เอฟ ซี เอ สิบสองบวกแปด นะครับ ที่ที่ผลเลิศมีขายครับ โอ บี เอส สี่ สี่ หนึ่ง ถ้าเข้าใจก็ไม่ยากนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ